แรงเว้ย
ลมไปทางไหนอ่ะ ลมไปทางไหนอ่ะ
ขวางแล้ว
ถูกปะ ลมมันไม่ใช่อ่ะ พลิกให้ผมหน่อยได้ป่ะครับ พลิกเนี่ย พลิกตัว ลงนี่ไม่ได้ก็ลงสวนการเอ้ยลงหินบล็อก กีฬาเมฆกีฬาเมฆ
อ้าว เบาทำไมวะ
ปล่อยเขาเล่น หรือว่าเบื้อหายไป จะเส้นตัวเข้าที่นั่งเลยลง
นู่นเลยครับทุ่งนาแดนนี้ข้าเคยไถ
นั่นอะไรร่วมสายเลยเหรอขวา
แต่ดูพี่เปียกลงนี่ไม่มีพลาด ไม่ลง ตาย เราคิดว่าจะลง
เอาเยอะลง
เร็วแท้ว่ะ ตามลมเนาะ อันนี้ตามลมเร็วไม่แปลกเนี่ยต้องสวนกลับมาเนี่ย
พี่เซียจะใช้วิชาสับล่มลง
นั่นระดับมหาเทพลง ดู จับตาดู
กูนกพวงกูจะลงรู้เซียนใหญ่กูจะลงแล้ว ใช้เครื่องลง จับตัว
ดูเหมือนข้างล่างลงไม่แรงนะแต่ข้างบนลงแรงที่หาย
ข้างล่างไม่มีเลยเนี่ย
ถ้าไม่เปิดทีมลงมาเมื่อกี้ ครั้งแรกลงมาลงปิดทีมมา โอ้โหไม่
เร็ว
ต้องมากลับมาเปิดให้จอไปเลยอะ แล้วลงไม่ได้ ลงได้แต่กะไม่ได้ไงเพราะมันล่อนอย่างเดียวมันยกอย่างเดียวงงเว้ย แต่ต้องเปิดให้หมด
เป็นไงพี่ เปียงไม่พูด